สวัสดีครับผม ก็คือ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ <laughs> ลืมแล้วว่าจะพูดอะไร นี่นะผม ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปดนะผม ยังไม่ตื่นนะครับนุ่น ไม่ต้องถามว่าเชือกไหนนะ น้องกะละมังนะผม คือนอนนอนไปแล้วเออตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ได้ยินเสียงผมนะตื่นแล้ว โอ้ยดูดูหนูเปล่าตื่นสายนะพ่อ หนูเปล่าตื่นสายนะนอนตบปับเขาให้ คือ ขณะที่ผมทำความสะอาดอยู่ดูน้องก็ยังนอนนะ แต่ว่า นอน เออผมกวาดเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็นอนต่อ น่าจะนะผมน่าจะนอนดึกเลยเมื่อวานบรรยากาศน่านอนมากเลยตอนเช้านี่ นะครับผม โอ้ยดู นอนนอนข้างกะละมัง นะผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะผม นี่นะผม เจ็ดโมงสี่สิบเก้าแล้วนะผมยังไม่ตื่นนะครับ ยังจะเล่นต่ออีกยังจะนอนต่อ โอ้ยลุกแล้ว นะผมมา ก็ต้องความสะอาด ของน้ำฝนน้ำฝนเสร็จแล้วนะผมก็มีคุณตามาคอยวันนี้คุณตามาช่วยนะผมก็ เพราะว่าเดี๋ยวไปสาย โอ้ย ได้ตื่นสายเนาะ หึ ได้ตื่นสายเนาะ อ่าหนูไม่ได้ตื่นสาย แค่นอนตื่นสายตื่นเช้าเอง เฮ้ย เออเป็นไง ไม่ครับพ่อ หนูไม่ได้ตื่นสายนะพ่อหนูแค่นอนเว้นเอง โอ้ยโชว์โชว์งาน อ่า เออดูดูดูนะผมอะไรเนี่ยมาทำโชว์โชว์อะไรขี้อ้อนนะ ทำไมหนูขี้อ้อนเนี่ยจับมืออีกโอ้ย มาจับมือเขาอีกแม่หนูจับโอ้ยพ่อขา ดูดึงแล้วผมจับมือดึงแล้วนะโอ้โอ้ เอ๊ะจะกินมือพ่อทำไม จะกินมือพ่อทำไมลูกฮะ หืม เอาเอาเอาเป็นไร หนูง่วงนอนบ่ ง่วงนอนเนาะ จับมือนะผม จับมือทำอะไร โอ้ยจะกิน <laughs> จะกินมือผมแล้วนะ <laughs> อะไรเนี่ย สินอนก็นอน เออแต่วันหลังห้ามตื่นสายนะ เข้าใจไหม วันหลังห้ามตื่นสายนะ อู้น้ำตาไหลอีก ค่ะ ค่ะ รู้แล้วค่ะ รู้แล้วผม รู้แล้วหนูไม่ตื่นสายแล้วค่ะ โอ้ย คือสิเป็นตาฮักตาเพลงกันเนาะนุ่น อ้อนนะผม ตอนนี้กำลังอ้อนผมอยู่นะ อ้อนผมอยู่นะครับ ตอนนี้ดู อ้อนผมอยู่นะครับผม อืม โชว์ โชว์ ยิ้มสวย โอ้ย ตีกลองอีก ยิ้มสวย ยิ้มสวย เอา เอาเป็นไร เอา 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 โชว์ทายากซะงั้น โอ้ย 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 โอ้ เก่งแล้ว เก่งแล้ว เออ เก่ง รู้แล้วว่าเก่งน่ะ <laughs> ไม่ต้องจะโชว์หรอก <laughs> รู้แล้วว่าเก่งนะ ไม่ต้องโชว์หรอก เออ เออ รู้แล้วว่าเก่งน่ะ ต้องโชว์ เฮ้ย เอ้า ไปไหน คุมกะละมังนะผม ยืนคุมกะละมังนะผม เออ เฮ้ย ตื่นสาย แถม ขี้ข้านอีก อืม ดูเอานะผมพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อแม่ทุกท่านนะผม ผู้ชมทุกท่านดูเอานะครับผม ช้างขี้อ้อนนะผม ช้างหวง อ๋อ ดูหมดดู เฮ้ย ผม ก็เป็นแบบนี้จะไม่ให้รักได้ไงล่ะ ก็เป็นแต่แบบนี้แหละ จะไม่ให้รักได้ไง ฮะ เอ๊ะ มานี่ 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 ออกมา มา โชว์ โชว์คนดูหน่อย โชว์คนดูทางบ้านหน่อยเร็ว ว่าไงคะ ดูสายตานะผม ดูสายตานะผม ว่าไงคะ จะให้หนูนอนเว้นหนูให้ใจหนูนอนต่อหรือเปล่า <laughs> นายกับน่าจะมาคิดในใจนะฝนบอกนะ จะให้หนูนอนต่อหรือเปล่า ยังไม่ถึงเวลาทำงานเลย โอ้ขอนอนต่อสักนิดได้ไหมอะไร สายตานะผมง่วงนอนนะ ดูหนุ่ม เฮ้ย น้าฝน เป็นไรเนี่ย อาปากพะงาบพะงาบอยู่นะผมเป็นไรอะ หาวเหรอ หาวเหรอ โอ้ อ่ากัดเหล็กโชว์อ่า อ่า อ่า ถ้าหนู หนูกัดขาดได้เดี๋ยว วันหลังจะทำข้อให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก ถ้ากัดขาดได้นะอ่ะเอาเอาจริงเหรอโอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดีกว่าพ่ออันตรายนะพ่อเหล็กนะพ่อ โอ้ขี้ดื้อเอ้ย โอ้ แง่แง่ เอาเอา เป็นไรเป็นไรเป็นไรโวยวายงุนงิด มารบกวนเวลานอนนะผมน่าจะงุนงิดนะ แต่ก็ตื่นแต่ก็เช้าแล้วนะผม ยังไม่ถึงเวลาทำงานนะผมก็ให้อภัยนะผมให้นอนได้นะผมก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยววันหลังก็จะไม่ปลุกนะผม ก็วันนี้ เห็นหลายครั้งแล้วแหละคือแต่พอดีเดินมาก็น้องก็จะเดิน แบบว่า ลูกรอผมเลยนะแต่ครั้งนี้คือผมแอบถ่ายได้นะผมครั้งนี้ผมแอบถ่ายได้นะผม โอเค โอเคครับผมก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะผมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม นี่ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย